ค่ะเมื่อเราปรับตั้งลูกน้ำฟองกลมฟองยาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกล้องก็สามารถเปิด เปิดตัวเครื่องใช้งานได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาแนะนำองค์ประกอบของตัวกล้องก่อนนะคะ กล้อง TOPCON DT ยี่สิบ พี ตัวนี้นะคะ เขาจะมี tangent ล่างนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ แล้วก็ tangent บนนะคะ ในการใช้งานค่ะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องนะคะ แนวราบนะคะ ตรงนี้นะคะที่ tangent บนนะคะ นะคะ จะเป็นล็อกจะอยู่ด้านในนะคะ ให้เราทำการหมุนค่ะ ตัวกล้องก็จะไม่สามารถหมุนขยับได้นะคะ หรือหากเราทำการคลายล็อกล่างตรงนี้นะคะ มันก็สามารถหมุนได้เหมือนกันนะคะ เบื้องต้นแนะนำลูกค้านะคะ ให้ล็อก tangent ล่างตรงนี้นะคะ ด้านในค่ะ แล้วก็ใช้แค่ tangent บนนะคะ ตรงนี้นะคะ ในการหมุนแนวราบนะคะ หรือว่าปรับละเอียดนะคะ ในการปรับละเอียดนะคะ ให้เราทำการล็อก tangent บนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ในการปรับละเอียดนะคะ ค่ะ เราจะมาดูในส่วนของ เลนส์กระดกนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีลูกน้ำฟองยาวให้ด้วยนะคะ ในการตั้งฉาก เก้าสิบ องศานะคะ เราก็สามารถดูที่ฟองยาวตรงนี้ได้นะคะ ที่เลนส์กระดกค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นโฟกัสภาพนะคะ เราสามารถหมุนปรับโฟกัสให้เห็นภาพในระยะที่ชัดขึ้นจากตรงนี้ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปรับละเอียด ของเลนส์กระดกนะคะ ตอนนี้เราสังเกตนะคะว่าเราสามารถหมุนเลนส์กระดกได้ หากเราล็อก ตัวนี้นะคะ เลนส์กระดกก็ไม่สามารถขยับได้ค่ะ หรือถ้าเราต้องการปรับละเอียดของเลนส์กระดกนะคะ เราสามารถหมุนปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เลนส์กระดกก็จะค่อยๆขึ้นหรือลงนะคะ ตามมือค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปรับเส้นสายใยนะคะ จะเป็นปรับเลนส์ตานะคะ เราสามารถปรับปรับความเข้มชัดของเส้นสายใยจากตรงนี้ได้นะคะ กล้องวัดมุมนะคะ ก็จะมีเลนส์สองหมุดนะคะ เราสามารถปรับปรับความคมชัดจาก ตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนของปุ่มกดค่ะ นี่นะคะก็จะมีปุ่มเซตศูนย์นะคะ อยู่ตรงสีแดงตรงนี้นะคะ เขียนว่าศูนย์เซตค่ะ แล้วก็ปุ่มไฟค่ะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าจอนะคะ แล้วก็ปุ่ม V slash H นะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกใช้งานได้นะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นโหมด เปิดที่หน้าจอเป็นค่ามุมราบ หรือว่าค่า V ก็คือจะเป็นแสดงค่ามุมดิ่งนะคะ เราสามารถเปิดมาอีกนะคะ ตัวนี้จะเป็น R slash L นะคะ เราสามารถเลือกการใช้งานได้ว่าเราต้องการเปิดที่หน้าซ้ายหรือหน้าขวาค่ะ ค่ะ แล้วก็กล้อง TOPCon ตัวนี้นะคะ จะเป็นถ่านจะไม่มีแบตให้นะคะ เราสามารถจับเนี่ยค่ะ สอง สองอันตรงนี้นะคะ แล้วก็ หนีบขึ้นนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นถ่าน ก็ดึงจากตรงนี้นะคะออกมาค่ะ กดขึ้นนะคะ แล้วก็งัด นี่นะคะ วิธีใส่ถ่าน ด้านบวกจะอยู่ด้านบนนะคะ การเปิดใช้งานนะคะ เราสามารถเปิดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการคลายล็อกค่ะ แล้วก็หมุนแนวราบนะคะ แล้วก็เลนกระดกนะคะ เพื่อให้ค่า V และค่า H ที่หน้าจอตรงนี้นะคะ แสดงไปนะคะ เราจะมาเข้าใช้งานโหมดวัดมุมกันนะคะ นะคะ ให้เรา กระดกลำกล้องขึ้นนะคะ แล้วก็ล็อกค่ะ ไปยังแนวที่เราต้องการนะคะ จะเป็นแนวแรกนะคะ ลายแรก เราทำการล็อกแนวราบนะคะ เพื่อให้กล้องนิ่งนะคะ จากแทนเจนต์บนนะคะ โอเค ในการเซตศูนย์ค่ะ เราจะมากดปุ่มนี้กันนะคะ ศูนย์เซต การเซตศูนย์ค่ะ เมื่อกี้กดปุ่มศูนย์เซตไปหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเมื่อเราต้องการเปิดมุมองศานะคะ ให้เราทำการคลายล็อกบนนะคะ แล้วก็หมุนไปตามมุมองศาที่เราต้องการเปิดได้เลยค่ะ หรือหากเราต้องการเปิดไปทางหน้าซ้ายนะคะ ให้เราทำการเปลี่ยน ตรงนี้ก็ได้นะคะ R slash L ค่ะ กดหนึ่งครั้งนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นเป็นค่า เอช แอล ตรงนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเปิดใช้งาน ในมุมด้านซ้ายได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กดเซตศูนย์ใหม่หนึ่งครั้งนะคะ คลายล็อกบนค่ะ แล้วก็เปิด ไปทางหน้าซ้ายค่ะ สามารถเลือกใช้งานได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานกล้องวัดมุมเบื้องต้นนะคะ ขอบคุณค่ะ